สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Tz STUDIO นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย DTAC นะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำทั้งหมด สิบสี่ ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีเน็ตความเร็วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี ห้าร้อย เอ็ม บี หนึ่ง กิก สอง กิก ห้า กิก สิบ กิก และสูงสุด สามสิบสอง กิกนะครับ ส่วนอายุการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน สามสิบ วัน และสูงสุด สี่ เดือนนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรหัสเน็ตฟรีของค่าย DTAC กันได้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สามสามหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี นะครับ ความอายุการใช้งานก็จะอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่สองได้เลยครับ ตัวที่สองกดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม สี่เหลี่ยม ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่ง วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่สามมาได้เลยครับ ตัวที่สามนะครับ กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน ห้าศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่ง วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่สี่ได้เลยครับ ตัวที่สี่นะครับ กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่ง วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ห้ากันได้เลยนะครับ ตัวที่ห้านะครับ กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง หนึ่ง วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่หกกันได้เลยครับ ตัวที่หกนะครับ กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม ดอกจัน แปดสี่เหลี่ยม ดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม ดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เจ็ด วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่หกกันได้เลยนะครับ ตัวที่เจ็ดกันได้เลยนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน แปดเก้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เจ็ด วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่เก้ากันได้เลยนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ตัวที่แปด กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เจ็ด วันเลยทีเดียวนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่เก้าได้เลยครับ ตัวที่เก้านะครับ กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งหนึ่งห้า สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งหนึ่งห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สอง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เจ็ด วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่สิบกันได้เลยครับ ตัวที่สิบ กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง สี่เหลี่ยม ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สอง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สามสิบ วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ สิบเอ็ด กันได้เลยครับ ตัวที่ สิบเอ็ด กดดอกจัน สี่สี่สี่ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม ดอกจัน สี่สี่สี่ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้า กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สามสิบ วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ สิบสอง ได้เลยครับ ตัวที่ สิบสอง กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน แปดศูนย์ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยม ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน แปดศูนย์ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สิบ กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สามสิบ วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ สิบสาม กันได้เลยครับ ตัวที่ สิบสาม กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สิบ กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สามสิบ วันนะครับ ไปดูเน็ตฟรีตัวที่ สิบสี่ กันได้เลยครับ ตัวที่ สิบสี่ ตัวสุดท้ายนะครับ กดดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน สองศูนย์เก้า สี่เหลี่ยม ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน สองศูนย์เก้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สามสิบสอง กิกนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สี่ เดือนนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถรับเน็ตฟรีได้เดือนละ แปด กิกนะครับ ก็ลองสมัครใช้กันดูนะครับ ใครได้ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ต้องการจะใช้ในส่วนของเน็ตฟรีคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะต้องมีเงื่อนไข สาม เงื่อนไขนะครับ หนึ่งก็คือจะต้องเป็นซิมระบบเติมเงิน สอง จะต้องเติมเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาท และ สาม จะต้องเปิดใช้งานซิมมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม เดือนนะครับ ใครที่มีครบตามเงื่อนไขนะครับ ก็สามารถใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ